อันนี้มันอะไรอะ week สิบสี่ week สิบสี่ week สิบสี่ต้องเป็น week สิบสี่ day หนึ่ง
ผมคิดว่าจบสัปดาห์นี้ไปเนี่ยสัปดาห์
อันนี้อันนี้อันนี้
ศูนย์ศูนย์อยู่
อ๋อแข่งคู่ที่สองต่อจากเราเนี่ยว่ะ
ไปตรงนี้ครับ เลยครับในขณะ
คู่เราไม่ต้องดูหรอก
เก็บอยู่พันพิ
อืม ป่ายังไม่โดนนะตรงนี้
คู่เราไม่ต้องดูหรอกดูคู่อื่นเลย
รู้อภัย
ที่เรา ปากฉลามของเขาเนี่ยโอ้โหอันตรายมากๆฮะ
ใช่ฮะ
แล้วไม้เนี่ยจะมีทางด้านมาโก้อีกตรงนี้ผมว่ามาไม่ได้จริงครับเอแซครับตอนนี้ฮะเข้าสู่การแข่งขันครับตัดภาพเข้ามาทางด้านวาเลนครับคุณผู้ชมมาบริเวณ
ไซกับมาโก้วัดกันนะ
airdrop ก่อนแล้วมีคนยิง cover เข้ามาให้ฮะแต่ว่าเอแซเนี่ยยังไม่เห็นผู้เล่นเข้ามาในบริเวณตรงนี้ครับแล้ว
โอ้
เดี๋ยวก่อนได้อดอป
เก็บมาก่อนจากวาเลนตอนนี้ครับ airdrop ลูกแรกเป็นทางด้านของเดียกอสเอาไปก่อนนั่นเอง
โอ้ไวมากเลยครับสำหรับวาเลน
อ้าวเชียชนเพื่อน
แฟตรงนี้ครับแล้วเก็บไปได้แล้วตรงนี้เหมือนจะไม่มีใครครับที่ โดน trade ออกไปนั่นเองครับแล้วตรงนี้ครับ ASAP มาประกันธงอย่างไวเลยในขณะที่เลดดี้ตรงนี้ครับพยายามจะวิ่งวิ่งมาเพื่อหาข่าวและเหมือนจะเปิดหรือเปล่าในขณะเดียวกันตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
มีการบวกกันเกิดขึ้นแล้วแล้วใครโดนตรงนี้ต่อยตัดออกมาต่อยตัดออกมาแล้วอุกเวพยายามจะแทงอยู่หามุมแทงอยู่แล้วเจอกับบีลิงยังไงบีลิงตรงนี้มาแล้วเจอเลดดี้เหมือนกันแล้วตรงนี้นิกกี้นิกกี้มันจะโดนฟาดหรือเปล่าแล้วกลายเป็นมาโก้ตรงนี้เก็บแฟงมาแล้ววาง
บวกกันไวจัดอะ มาโก้ มาโก้
เดียมาเหมือนกันแล้วมะนาวเขาเก็บจีนยูมายังไงตรงนี้โดนต่อยอยู่รัวๆแล้วมาโก้แทงต่อเลยหรือเปล่าตรงนี้ยังไงโดนเรียบร้อยหรือเปล่ายังไม่โดนฮะตรงนี้โอ้โหแล้วฟาดอยู่ยัง
ถีบหนึ่ง
ยัง
ฟาดอยู่ยังฟาดอยู่และตรงนี้น่าจะต้องสไลด์ออกมาก่อนแล้วฮะ
โดนล็อกไอโก้โดนสนับล็อก
โอ้
ไอโก้โดนสนับล็อกเรียบร้อยโดนปืนยิง
เอ้ยแล้วเป็นยังไงครับตอนนี้ครับเอแซครับไล่คิวกันมารัวๆนะครับคุณผู้ชมครับสายมือขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวขอเสียงโอ้โห ผู้เล่นหายกันไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วคุณผู้ชมตอนนี้บอลเอกครับฉลามกันทงต้องหาจังหวะในการเล่นเข้าไปก่อนแล้วเป็นมะนาวไปปิดมารินมาได้เลยตอนนี้ยังไงหมายจากสายตอนนี้พยายามจะ
เออหือเฮียขี้หลัง
ทางด้านของโก้ไปก่อนแล้วหวดมาเรียบร้อยเลยครับว่าหลังคอเป็นสายปิดปอนเอ็กไปอูเกวไปเก็บมาโก้มาได้เลยครับเทรดมาจากล็อกซี่เก็บมะนาวมาเหมือนกันครับแล้วว้าวปิดคิวล็อกซี่มาเหมือนกันนะแล้วขวามือมาเนี่ยไคโดจากเอแซฮะธงธงแรกแล้วครับคุณผู้ชมน่าจะไม่มีปัญหาใช่ไหมและได้มาจริงๆคุณผู้ชมตอนนี้เป็นเอแซขึ้นนำไปก่อนด้วยสกอร์ห้าต่อศูนย์นั่นเองครับ
ต้องบอกเมื่อกี้หายไป
เดกก็ได้ดรอปแต่
ตัวซ้ายมือนี่ผมตกใจเลยฮะหายไปไวมากครับสำหรับอันแฟร์ตรงนี้ครับแล้วเอแซว่าน่าจะพยายามทำการชุบหน่วงขึ้นมาฮะเพื่อไม่ให้ไป
เอซได้ธง ผมว่าเอซคุ้มกว่า เอซคุ้มคุ้ม เผื่อได้สองธงเลยน่ะ
ง่ายนั่นเองครับโอ้โหแต่ต้องบอกเลยว่า
น่าจะน่าจะเล่นต่อเลยอ่ะ
จังหวะเมื่อกี้ครับเอแซทำได้ดีจริงๆนะถึงแม้จะเสียทาง
กลับเหรอ กลับ
airdrop ไปให้กับทางกอนอันแฟร์แต่ก็
กลับ เอาชัวร์จัด
ส่วนเอาธงกลับมาได้ โอ้โห
ยังไงฮะแบบนี้โอ้เดี๋ยวก่อนนี่พลาดไปฮะจังหวะแรกต้องรอดูนะคุณผู้ชม จะเป็นอย่างไรฮะแบบนี้
ใช่เลยครับ โอ้โหแล้วตรงนี้น่าจะมารวมกันเพื่อรอ fight กันต่อเลยนะฮะตรงนี้ครับฟิลิงครับเมื่อกี้ครับอาจจะเข้าไปพลาดนิดนึงฮะทำให้ทางทาง ASAP เนี่ยสามารถเก็บไปได้แล้วต้องบอกว่าเดียกอนอันแฟร์ครับที่อาจจะเสียเยอะเนี่ยเพราะว่าในตัวแรกๆของ fight ที่เสียไปเนี่ยกลายเป็นว่ามือปืนของทางเดียกอนอันแฟร์ครับที่โดนเก็บไปก่อนทำให้ไม่มีปืนไว้ยิงตัดนั่นเองครับในขณะเดียวกันตรงนี้เนี่ยหน้าตรงของ ASAP คนมันเต็มไปหมดเลยเลยฮะ โอ้โห เยอะจริงๆ
โอ้แบบนี้ใช่ฮะเอแซเขาไล่คิวจนเฮียเลยนะตอนนี้
โอ้โห แล้วมาต่อ
โอ้ยังไงคุณผู้ชมไฟที่สองใช่ฮะเกิดขึ้นแล้วฮะทางด้านของชูยาครับเปิดมาก่อนเลยยังไงมาเชเต้พยายามที่จะไล่เบิ้ลกันเข้ามาตอนนี้ชูยาหาจังหวะในการเล่นแอนิเมชั่นมางามๆตรงนี้เสิร์ฟมาจากอูเกเก็บไปก่อนหนึ่งคิวด้านขวามือขึ้นมาเฮ้ยมาโก้
โอ้ย
double kill เข้ามาเหมือนกันแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ไล่มาเป็นมะนาวฮะโหแล้วเอแซฟไล่มาเป็น triple kill จากเอแซฟไหลมารัวๆแล้วตอนนี้ทำบริเวณ airdrop ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับยังไงใครได้ไปเมื่อกี้มองไม่ทันแล้วอิงเอ็กเหมือนจะได้ไปหรือเปล่าพยายามจะจุกออกมาก่อนแล้วจินยูก็พยายามจะจุกเหมือนเช่นกันนะแต่ว่าอิงเอ็กตอนนี้ฉวยโอกาสในการไปก่อนแหละว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดล็อกซี่เก็บอยู่ภัยพิบัติเนี่ยอันตราย
อืม
อันไงจะได้ไหมวิ่งมาบริเวณตรงนี้แอนิเมชันปิดมาเป็นวาวเก็บล็อกซี่มาได้แล้วยังไงตอนนี้โดนหน้าหลังลิงเรียบร้อยเป็นอูเกวปิดไปโอ้โห
เอออนิเมะ โดนไปอีก เออ
โอ้โห คู่หูภัยพิบัติอูเกวตรงนี้ครับปากฉลามสองคนแล้วยังไงเจอกับมาโก้มาโก้เบี่ยงมาแล้วพยายามจะฟาดวาวอยู่ยังไม่คิดอยู่ดีแล้วแทงขึ้นมาจากภัยพิบัติ
เล่นโคตรขาดอ่ะ เอซแบบเล่นแบบขาดมากเลยวะ
แต่โดนปืนยิงตัดไปก่อนแล้วตรงนี้พยายามจะพยายามจะฟาดต่อแล้วเจอกับไซเจอกับไซแต่ว่าตรงนี้มันเยอะเหลือเกินแล้วไซโดนหรือเปล่ายังได้อยู่หรือเปล่าแต่ตรงนี้มีมะนาวของเอแซเก็บอยู่
อืม โก้ไอ้ซ้ายเอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะวาร์ปเหรอ เรียบร้อยวาวข้ามมาโก้
มีใครจะมาตัดไหมแล้วตรงนี้บอลเอ็กวิ่งวนๆวิ่งวิ่งวนๆวิ่งวิ่งวนๆแต่มันยังไม่ได้แล้วแทงคอไปเฉยเลยแล้วตรงนี้โอ้โหเก็บไม่ทันด้วยเลยฮะสำหรับเอแซฮะ
วาวนี่น่าจะเล่นมาเชปะ เลสซันโตสเก่าอ่ะ
โอ้
เอ้ย
เอ้า กันได้ไงวะ
พลาดอยู่เหมือนกันแต่เพื่อนเนี่ยต้าโหมาเจเต้สับไล่เบิ้ลมารัวๆเป็นมอสครับเก็บมาอีกหนึ่งคิว
เฮ้ย
เฮ้ยปากฉลามบ้าจังอ่ะ
แล้วโอ้โหตรงนี้ท่ามกลางลมมรสุมโอ้โหไม่ไหวแล้วบอลเอ็กรับแรงกดดันไม่ไหวฮะตรงพิบัติแผลไม่ไหวครับโดนเก็บไปเลยนิกกี้ตอนนี้พยายามยิงเกียร์เข้ามาก่อนครับแล้วแดกครับฉวยโอกาสใน
โอ้โห
เฮ้ย
การเก็บเอ้ยแล้ววิ่งมาจากฮอตเอ็กจากตรงไหนมาเนี่ยคุณผู้ชมเก็บมาหนึ่งคิวแล้วสองคิว
เฮ้ย
ปากฉลามแม่งมาเติมแบบค่าตัวเก็บได้เรื่อยๆเลยวะ
ต่อเนื่องแล้วฮอตเอ็กเอ้ยยังไงมอสพยายามเก็บต่อสายมือขึ้นมาเป็นทางด้านของแฟรงค์เก็บเหมือนกันแล้วคุณผู้ชมตอนนี้มีคนเอามาขัดให้ไม้สนับเข้ามาตัดให้อยู่เข้ามาต่อยเข้ามาต่อยมายังไงขวามือได้มาเหมือนกันแล้วแล้วสนับเข้ามาต่อยมาเอ้ยแล้วเรียบร้อย
อ้าว เดี๋ยวก็เจ็บเอ้ย เอ้า
โอ้โหแล้ว
หมัดสุดท้าย
ไอ้เหี้ย
ไคโดด้วยครับเมื่อกี้แล้วไซต่อยตัดแล้วกลายเป็นสุดท้ายด้วยแล้วเสียไปแล้วตอนนี้เอแซฟก็เก็บธงได้กลายเป็นว่ามันห่างห่างไปสิบต่อศูนย์แล้วไซตรงนี้เก็บฮอตเอ็กต่อเลยแล้วเรดดี้
ไอ้เหี้ยนึกว่าได้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเสียดายว่ะเมื่อกี้มันแบบ มันเป็นเวลาที่แบบ คือถ้ามันถ้าเก็บได้ก็คือมันจะได้ A สองธงอ่ะ
พยายามจะเก็บธงอยู่ตรงนี้วนกลับมาครับแล้วเจอกับมาโก้มาโก้กับไซตรงนี้บวกบวนอยู่แต่ว่าตรงนี้เดียก็อันแฟร์เก็บ
แต่ตอนนี้เหลือธง A แค่ธงเดียวละ
มีใครจะมาตัดได้หรือเปล่าแล้วมาโก้ตรงนี้ครับไปเก็บบาเลนมาแล้วเก็บยาวมาเหมือนกันนะยังไงพยายามจะเก็บอยู่แล้วเรียบร้อยครับตามมาได้เป็นห้าต่อสิบครับสำหรับเดียก็อันแฟร์
ที่เดียวก็จะเก็บได้ โอ้เสียดายแทนเลยว่ะเหี้ย มันจะแบบจะเสร็จแล้วเนาะเหลือเหลือหมัดเดียวอ่ะ
โอ้มันยังไงกันแบบนี้
ปึ๊บ อุ้ยเหี้ย
คุณผู้ชม พลาดไปนะ
รอดได้ไงอ่ะรอดได้ยังไง
จังหวะเมื่อกี้เนี่ย หมัด หมัดแบบหมัดอันตรายจริงๆถ้ามาสุดท้ายครับคุณผู้ชมเป็นสนับปิดไปได้แล้วขวามือตอนนี้เป็นมาโก้เก็บซ้ายมาก่อนหนึ่งคิวไล่มาทางด้านของเรดดี้ตอนนี้ครับเบิร์นมาเชเต้เข้ามาหนึ่งทีสองทีและสามทีแล้วเบิร์นมาหน้าหลังแบบนี้ฮะทางด้านของต้องเข้าไปก่อนครับตอนนี้
ผมว่าถ้าเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้เดียก็อตเก็บเก็บธงเมื่อกี้ได้นะ
แฟนเนี่ยเสริมทัพมาผู้เล่นถึงสามคนด้วยกันและสี่คนด้วยไปแล้วเก็บไปอีกหนึ่งคิวของเรดดี้เก็บไปเก็บเพื่อนตัวเองมาแบบ
เกมมันอ่ะมัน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 ออกจะออกแบบแบบตึงๆเลยนะ
อุ้ย
นี้ฮะแล้วใครโดยแล้วสนับของเขาวันนี้มันลั่นไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยต่อยแหลกต่อยหมดไม่สนลูกใครแล้วเก็บคิวมายังไงมาโก้บอกว่าปัญหาเยอะเดี๋ยวต้องเข้ามาเคลียร์ให้หน่อยแล้วกันนะสับมาตีมายังไงแล้วปิดคิวไม่ได้จากมาโก้เก็บไฮโดมาเหมือนกันแล้วตอนนี้เหลือทางด้านอูเปหนึ่งคิวเท่านั้นยังไงไล่มาแล้วบางฉลามตอนนี้ถ้าประมาทเลยมันโดนปาดแน่นอนแล้วประมาทไหมแล้วหวดมาปิดจากมาโก้เรียบร้อยเลยอูเกวกลับบ้านไปนั่นเองครับ
อุ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ โอ้โฮ วันนี้ครับ มาโก้ก็เก็บไป ห้า คิวแล้ว ตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ASAP ไขกล่องกันรัวๆเลยครับ ในขณะที่วาเลนก็พยายามจะเก็บเหมือนกัน มะนาวถีบขึ้นมาแล้วปาดแทงเข้าไปเลยเรียบร้อยครับ
เออ
แล้วเป็นอิงเอ็กที่เก็บไปได้แหละครับ โอ้โฮ แล้วตรงนี้แฟง
โอ้ย
แฟงเก็บธงอยู่ มีใครจะมาตัดไหมครับ ตรงนี้เป็นธง B ของทาง ASAP ถ้าเก็บไปได้แต้มมันจะตามมาเป็น แปดต่อสิบ และน่าจะไม่มีปัญหาครับ เรียบร้อยครับ โอ้
โอ้ยังไงครับแบบนี้
โอ้แต่ ASAP เน้นเรื่องของก่อนเลยวะ
โอ้โฮ
เฮ้ยแบบนี้เนี่ยต้องเร่งหน่อย
น่าจะ fight ยาวๆแล้วผมว่า ASAP น่าจะของเหลือๆโอ้ยกระสุน
เนาะเพราะว่ายังเห็นเนี่ยคือเดียกอนเขาเร่งแต้มมาแล้วนะต้า
ไม่ใช่กระสุนโอ้ยกระสุนก็เยอะ
ใช่เลยครับ
เพนก็เยอะนี่ขนาดเป็นตัวปืนนะเนี่ย
ไม่ ที่เหลือจริงๆต้อง
ของเหลือๆเลย ASAP เนี่ย
แฟร์ฮะ โอ้
น่าจะ fight ยาวๆแล้ว
ขณะเดียวกันครับ ASAP ครับก็ไม่ใช่เล่นๆเลยครับวันนี้ต้องบอกว่าไฟท์แข็งจริงๆครับอาจจะมีกลางเกมที่ ผู้เล่นเนี่ยเข้ามาเทรดเทรดกันไม่ทันสักนิดนึงทำให้แต้มของดีกอนแฟร์เนี่ยมันไหลขึ้นมาได้ขณะเดียวกันตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า
เพนสามสิบเฮียแต่ละคนเพนโคตรเยอะ ตอนกูเล่นในเฮีย แมง หมด fight หมด fight แรกปุ๊บเหลือเพน
พยายามจะเข้ามาเก็บ เอของดีกอนแฟร์เลยฮะแต่ว่าดีกอนแฟร์เนี่ยเต็มไปหมดเลยฮะตรงนี้อิงเอ็กน่าจะพยายามวิ่งวิ่งมาวิ่งวิ่งมาเพื่อหาโซนให้เพื่อนเล่นอยู่เป็นมาโก้ที่เก็บฟาวไปอยู่ไม่รู้เก็บตรงไหนมาแล้ว
เพนแปดขวดมั้งเพนห้าขวดอะ เล่นอย่างเดียวไม่มีของไอ้เหี้ย ไอ้
มาแล้วจีนอยู่มันรออยู่แล้วยังไงเล่าโอ้โห แล้วแทงต่อเลยอย่างนี้ไคโดหายไปเหมือนกันละฮะอุ้ย
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ภาพแบบนี้เนี่ยมันจะอันตรายต่อทางด้านของ ASAP นะบอกไว้ก่อน
โอ้โหและไม้ไม้ไม้สองคนมาเจอกันตรงนี้ยังไงมาโก้กับไซส์มาโก้กับไซส์แล้วสไลด์ออกมาแล้วปาดต่อแล้วมาโก้หายไปเลยตรงนี้โดนบอยไปแล้วลากมาต่อที่วาเลนวาเลนตรงนี้พยายามจะต่อยตัดอยู่แล้วตรงนี้ฟาดต่อมายังไม่ได้อยู่ดีแล้วตรงนี้ครับเหมือนมอสครับพยายามจะเก็บอยู่เก็บลงอยู่เหมือนกันแล้วในขณะที่ไปเก็บเหมือนกันแต่ภัยพิบัติวิ่งมาภัยพิบัติวิ่งมามาจ่อมาจ่อแต่โดนปืนยิงตัดแล้วปาดไปได้ก่อนอยู่เหมือนกันแต่ภัยพิบัติวิ่งมาภัยพิบัติวิ่งมามาจ่อมา
ผมเล่นอะเพนหมดทุกรอบอะ หมดก่อนที่จะ แบบ ห้าทีก็หมดแล้วมั้งเพนอะ ถ้าไม่มีใครมาเติมให้ผมอะ ทุกแมตช์เลยนะเว้ยเพนหมดอะห้านาทีก็หมดแล้วอะ นี่ตัดภาพมาทีมอื่นเฮียเขามีกันยี่สิบห้าสามสิบยี่สิบ อ้าว ฮะ
จ่อแต่โดนปืนยิงตัดแล้วปาดไปได้ก่อนเฉย
What the fuck
โอ
เลยล่ะโอ้้ โอ้ย
เฮ้ยแล้วมันยังไงแล้วไล่มาตอนนี้ฮะเก็บมาได้ครับทางด้านของอามอสคุณผู้ชมแล้วเก็บแต้มมาจากเมอร์ลินต่อตอนนี้ไม่ยอม
เออ
และไม่ยอม
โอ้
ยังไง
กันเหนียวจัดกันเหนียวจัด
และไม่ยอมอยู่แล้วเรียบร้อยโดนปิดไปนะคุณผู้ชมตอนนี้แปดต่อสิบสามครับเหลือเพียงสองนาทีเท่านั้นนะทางด้านของเดียกอตเนี่ยยังพอมีเวลาอยู่นะต้า
ใช่ฮะ
ยังพอหลงเหลือเวลาอยู่เหมือนกันนะแต่ต้องเร่งแล้วนะถ้าไม่เก็บตอนนี้เนี่ยงานเกิดแน่ๆนะคุณผู้ชม
โอ้โหแล้วต้องเก็บเลยฮะต้องเก็บธง บีให้ได้ครับในภายในหนึ่งนาทีสามสิบวิตรงนี้แต่ว่าสับมาอยู่สับโดยไซส์ยังไงเดี๋ยวก็นันแฟร์จะวิ่งไปหาธงหรือเปล่าแล้วตรงนี้แทงมาแล้วปาดไปเลยทำให้ไซส์ตรงนี้ฮะหายไปเลยฮะตรงนี้ในขณะเดียวกันเดียวก็นันแฟร์ตรงนี้ปอนเอ็กพยายามจะไล่แทงภัยพิบัติอยู่ภัยพิบัติพยายามจะวิ่งไปที่ธง บี พยายามจะไปวิ่งไปที่ธง บี เพื่อเก็บเพื่อกันให้ได้นั่นเองฮะในขณะเดียวกันตรงนี้ไม่รู้ว่าเดียวกันแฟร์ไปถึงหรือยังพยายามจะเก็บอยู่นั่นเองครับสำหรับนิกกี้ครับเดียวกันแฟร์แต่ว่าน่าจะมีใครมาตัดหรือเปล่าถ้ามีใครมาตัดเสียตรงนี้ไปเนี่ยน่าจะตามไม่ทันแน่นอนแล้วฮะตรงนี้สับมาสับมานิกกี้ยังอยู่มีใครตัดไหมมีใครตัดไหมมีปืนยิงหรือเปล่าไม่มีปืนยิงเหรอไม่มีปืนยิงเหรอแล้วอย่างนี้เรียบร้อยสิฮะโดนเก็บไปได้ฮะโอ้โห
โอ้ มันยังไงกันล่ะครับคุณผู้ชมแบบนี้แปดต่อสิบสามมาและยังเก็บต่องด้วยจากทางด้านของเอแซแล้วตอนนี้ฮะชุยะพยายามเก็บอยู่เหมือนกันนะไคโดตอนนี้เฮ้ยไคโดสนับวันนี้เขา
ไม่ทันละเดี๋ยวก่อน เก็บได้แค่บีอะ
สนับเขาอันตรายนะแล้วมะนาวไปเก็บทางของบลิงมาได้เดี๋ยวภัยพิบัติเดี๋ยวไปเก็บทางของแฟงมาเหมือนกันแล้วแต้มไหลมารัวๆครับคุณผู้ชมตอนนี้เป็นเรื่องของชูยาครับเก็บมาเป็นสิบหกต่อแปดนั่นเองอะ
เดแซปเก็บต่อ
โอ้โหปิดฝาโลงเลยฮะในขณะเดียวกันตรงนี้ฟาดมาแล้วเป็นมาโก้ที่เบียนจะฟาดไปต่อแต่กลายเป็นว่าน่าจะโดนฟาดมาขณะเดียว
โอ้ จริงห่างกันนิดเดียวแปดต่อสิบครับคุณผู้ชมแต่ว่าเนี่ยมีการ
แล้วอะไรติดตูดกูวะเนี่ย
พลาดกันเกิดขึ้นครับและ ASAP เนี่ย เขาฉวยโอกาสมาได้อะเก็บมาตอนแรกเลยทำให้แต้มเขาเนี่ยเด้งมาสิบหกต่อแปดนะคุณผู้ชมและปิดเกมมาจาก ASAP ฮะ
อ่าหางลิงวะวะ
เกมแรก คุณผู้ชมครับสำหรับ เอ็ม วี พี เกมนี้ครับเด็กก็รับมาโก้ฮะเก้าคิวสามเดครับเอแซไซครับเจ็ดคิวสองเอ็กและ
หางลิง หางลิง
เวเจ็ดคิวสองเดนั่นเองฮะ
โอ้โหและทำให้เกมนี้ครับ ASAP ชนะไปนั่นเองครับในครึ่งแรกครับตรงนี้มาดู top frag กันสักนิดนึงครับเป็นมาโก้ครับผมที่กอนแฟร์ที่เก้า kill รองลงมาก็จะเป็นทาง Hot X ครับที่ห้า kill นั่นเอง
ครับผม กลับบ้านไปคืออย่างน้อยแต้มกลับมาเพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ย
เกมสองเกมสอง
ทีมอื่นๆนะที่ว่าแต้มกลางตากลางตารางกันบ้างเนาะมันก็ยี่สิบสองเท่ากันหมดนะคุณผู้ชมคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าสัปดาห์นี้ได้มาสักหนึ่งแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ย
ใช่ครับ
ได้สามยังโอเคนะแต่ว่าต้องเชียร์ให้ทีมกลางตารางอ่ะแพ้เหมือนกัน
ใช่ครับ
คือต้องต้องต้องเอาแรงใจแรงเชียร์คุณผู้ชมต้องรอดูกันนะจะทำได้ไหมเลยครับ
ใช่เลยครับต้องบอกเลยนะว่าเดียก็อตเนี่ยตอนนี้เนี่ยครึ่งแรกแพ้ไปแบบนี้เนี่ยทีมคู่ต่อไปเนี่ยยิ้มเลยฮะสำหรับใน
วาเลนตัวเก็บ airdrop โอ้โห ปืนไม่ทันปืนเพิ่งลงข้างหลัง
ตรงนี้ตัดมาก่อนเลยเป็นมะนาวที่แทงวาเลนไปก่อนแล้วอย่างนี้วาเลนไม่ไม่สามารถเก็บได้แล้วจีนยูพยายามจะปาดปาดที่มะนาวอยู่แต่ว่าตรงนี้มะนาวน่าจะไหลออกมาก่อนแล้วกลายเป็น
โอ้เนียนเลย
ไปได้นะสำหรับแอร์ครึ่งแรกครับ
นอนเก็บเนียนเลย
เฮ้ย
เอแซ
และแบบนี้ภาษีมาก่อนแล้วครับทั้งเอแซฟคุณผู้ชมครับเอามาก่อนแล้วฮะอิงเอ็กแอร์ดรอปเหมือนกันแล้วตอนนี้ครับจีนยูแอนิเมชั่นปิดมาก่อนหนึ่งคิวก็เป็นอิงเอ็กไอตัวแอร์ดรอปโดนตัดไปก่อนแล้วคุณผู้ชมยังไงไล่มาเชมาโดนปิดไปเหมือนกันครับเป็นมอสครับที่ปิดทางด้านของจีนยูมาได้แล้วแบบนี้ทางด้านของเดียวกันอันแฟร์ฮะผู้เล่นตอนนี้หายไปถึงสองคนด้วยกันครับแต่ว่าทางด้านของเอแซฟเหมือนจะพยายาม refight นะยังไง
โอ้โหต้องมารอดูกันแล้วแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรครับสำหรับทางเดียกอนแฟร์ตรงนี้ครับที่จะเจอกับ ASAP ครับตอน ASAP ตอนนี้เหมือนจะบุกเข้ามาก่อนเลยเป็นใครโดดที่กระโดดมาจากไหนไม่รู้แล้วบุกเข้ามาแล้วพยายามจะเข้าไปเก็บธงตรงนี้มีใครยิงตัดหรือเปล่าแต่ว่าตรงนี้มันเยอะเหลือเกินพยายามแทงมาจากภัยพิบัติแทงอยู่แทงอยู่หนึ่ง
เวแซบุกว่ะ โอ้เฮีย ทะลุไปคนเดียวอ่ะโคตรบ้า
สองแทงอยู่หนึ่ง สองแล้วปอนเอ็กครับน่าจะ
เออเฮียเตะเตะอนิเมะ
ไหลออกมาแล้วเรียบร้อยโดนภัยพิบัติแทงเก็บไปแล้วเป็นอุเกที่เก็บไปได้เหมือนกันแล้วตรงนี้วาวไปเก็บเกียร์มาแล้วฟาดมาโดยไซครับเก็บมาโก้ไปได้แล้วตรงนี้
อ้าว ไอ้ไซ ไซบ้าไปไซบ้าไป
ยังยังอยู่
เอ
แล้วไหลมาเฉยเลยแล้วแทงก่อนเลย
ออย่างกันนัดกันมา
เฮ้ย
ฮะโอ้โห
โอ้นี่อันตรายเลยที่ผมบอกอะว่า
โอ้ชิบหายอ้าวเฮีย
ฉลามของเอแซฟคุณผู้ชมโอ้แทงกันยับเยินแล้วแบบนี้จะทำอย่างไรครับคิวจากทางด้านของเอแซฟ
อะไรวะน่ะ ยับจริงแทงกันเอง ยับจริง
เด้งมารัวๆโอ้โหตรงนี้อืมขวามือเด้งมารัวๆและตรงนี้ฮะสีน้ำเงินนอนกันเกลื่อนและเรียบร้อยครับเป็นเอแซฟที่เอามาก่อนเป็นไซส์เอาให้ขึ้นนำมาก่อนห้าต่อศูนย์นั่นเองฮะโอ้โหมาไวฮะแบบนี้
มุมขวา โอ้แล้วมาไวจัดๆนะครับตรงนี้พยายามจะเหวี่ยงมาโดยไซและเรียบร้อยมันเบิ้ล
โอ้โคตรแข็งเลย
damage มาแล้วเป็นวาวหรือเปล่าตรงนี้ที่เก็บไปได้นั่นเองครับโอ้โห บอกว่า
ไฟขาดมากเลยว่ะเฮียไฟโคตรขาด
มากตรงนี้สำหรับทาง ASAP ครับที่บุกขึ้นมานำได้นั่นเองครับต้องบอกว่าโถมมาแล้วเก็บไฟได้ไวจริงๆครับเดกอนอันแฟร์ตรงนี้น่าจะต้องหาวิธีการเปลี่ยนแผนในการบุกแล้วแหละครับ
ไฟขาดจัดจัด คือแบบทีมเวิร์กมากแต่ละคนที่แบบ
ไฟกันต่อ
อืม
เล่นแบบเล่นเป็นคู่อ่ะ
เลยฮะ
ยังไงฮะแบบนี้ครับ refight มาแล้วเหมือนจะ retake ต่อเนื่องด้วยหรือเปล่าเดียกอสจะยอมไหมนะคุณผู้ชมเพราะว่า
แบบซ้อนกันดีอ่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยวาวเนี่ยวิ่งเข้ามาค้ำหน้าให้ก่อนสับเข้า
โอ้
โอ้ย
มาหนึ่งทีแล้วไม้จากมาโก้เสิร์ฟมาข้างหัวแล้วหายเลยโอ้
เสมอมาได้ไงเอาเอาเอา
โอ้โหพยายามจะเปิดให้ก่อนนะแต่ว่าตรงนี้กลายเป็นว่ามาโก้เก็บไปได้แล้วตรงนี้อุกเวเจอกับบอลเองพยายามจะ หาผู้ที่เก็บได้นั่นเองแล้วบอลตรงนี้โดนแทงมาโดยภัยพิบัติไล่แทงมาต่อแล้วป่าต่อเลยสิครับอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยมาโก้ตรงนี้โดนยิงตัดมาได้แล้วทำไม่ได้และมอสตรงนี้เห็นแล้วว่ามาโก้อยู่แล้วสับหนึ่งสับสองสับสามได้หรือไม่แต่มันยังไม่ได้อยู่ดีเลยฮะตรงนี้โอ้โห
เก่งไงครับ ทำไมหรอ เก่งแค่แมตช์เดียว
มันยังไงกันล่ะครับคุณผู้ชมไล่ตีกันอย่างต่อเนื่องครับแต่สายขึ้นมาเป็นบอสเนี่ยพยายามจะเก็บเข้ามาอยู่ยังไงตีเข้ามาแทงเข้ามาเหมือนกันแล้วเป็นมะนาวไปเก็บทางด้านของวาเลนมาได้ครับ double kill กับทางด้านเอแซฟมาไปพี่บันบิดแฟงมาอีกแล้วแต่เป็นเมอร์ลินไปเก็บดิเมเหมือนกันครับแล้วมาโก้ไปเก็บทางแดกมาได้มือปืนตายไปยังไงไม้ก็ไปเก็บไม้มาเหมือนกันนะขณะเดียวกันมะนาวไปเอา
โอ้ยเฮีย ไม่ทัน
airdrop มาและในขณะเดียวกันเหมือนกันครับมอสไปเอาธงมาแล้วและเรียบร้อยเป็นสิบต่อศูนย์จากเอแซฟขึ้นนำมาอีกโอ้
โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าเดี๋ยวก็แฟนพยายามจะมากันแต่เหมือนกันไม่ได้ดีนะครับแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเสียกันไปพอสมควรจำนวนเท่าๆกันเลยมอสกับเลดดี้มาเชกับมาเชพยายามจะสับหนึ่งสับสองแล้วหมุนมาโดยเลดดี้ฮะตรงนี้แล้วปั๊มออกมาก่อนแล้วเรียบร้อยโดนเก็บไปฮะแล้วตรงนี้น่าจะมาเรื่อยๆเลยแล้วไซส์พยายามจะวิ่งมาเก็บอยู่เหมือนกันแล้วเมอร์ลินตรงนี้เก็บธงอยู่มีใครตัดไหมมีใครจะตัดไหมถ้าไม่มีใครตัดมันจะเด้งขึ้นมาเป็นห้าต่อสิบได้แล้วเรียบร้อยฮะตามหลังมาได้อยู่ฮะสำหรับทางดีกอนแฟร์
ใช่ฮะตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่เหมือนกันนะหุ่นแล้วเป๋เป๋มาเรียบร้อยแล้วเป็นจินยูแอนิเมชั่นเก็บบอลไปแล้วเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยการคุม
อืม เอาเว้ย
fight ตรงนี้น่าจะเป็นทางด้านของเดียวกันนะแฟนหรือเปล่าครับคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะยืนเยอะกว่าเหมือนกันนะและจะทำอย่างไร
แต่เดี๋ยวก็เก็บอืม
ยังไงต้องรอดูฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยห้านาทีห้าสิบวิฮะ
เก็บขึ้นสอง ขึ้นสิบไม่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 ทันก่อนก่อนก่อนห้านาทีอ่ะ
ยังพอมีหวังอยู่ทางด้านของเดียวกันนะแฟร์ โอ้ยังพอทันอยู่นะต้องรอดูว่าจะทำได้ไหมแบบนี้
อือหือแล้วอย่างนี้
โอ้คะแนนเนี่ยที่เห็นว่ามันห่างกันห้าแต้มนะต้าเนาะ
เก็บธงเอได้แค่สองธงครับเดี๋ยวก็
ใช่ครับ แล้วตอนนี้นี่ยังไม่ห้ายังไม่ห้านาทีครบนั่นเองนะแสดงว่าธงเอยังเหลืออยู่ฮะ
โอ้
โอ้โห
อืม ยังพอที่จะตามทันอยู่คุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาชัวร์เนี่ยคือถ้าเก็บธง A มาได้ฮะเราก็ต้องกันบ้านให้แน่นเหมือนกันนะเพราะว่าอย่าลืมว่าเราต้องกันถึงสองธงด้วยกันครับเพราะว่า
ใช่ครับ
เอซเขาน่าจะโหป่วนป่วนพังอยู่เหมือนกันนะถ้าต้องการสองธงเนี่ยผมมองอยู่
ใช่ครับแล้วตรงนี้ครับเวลาที่เด้งออกมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเก็บธง A ตรงนี้ไปครับเดี๋ยวก่อนนั่นแฟร์ธง A จะหายไปทันทีแล้วเดียตรงนี้สับแฟงไปเฉยเลยไม่รู้ไปได้มันได้ยังไงแล้วตรงนี้เหมือนเดียจะพยายามวิ่งมาที่ธง
อืมสับร้อย
B หรือเปล่าเขาน่าจะมา คอยเก็บธง บี ไม่ก็คอยกันธง บี อยู่เหมือนกันครับแล้วบีลิงตรงนี้ไม่รู้ว่าล้มอีท่าไหนมันค้างกันอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหแล้วตรงนี้มามาเจอที่ต่อซอกซอยเจอกับมอสเหมือนกันในขณะที่เพื่อนอย่างนิกกี้โดนไล่สับอยู่โดยซูยะแต่ต้องถอยออกมาก่อนแล้วฮะในจังหวะเดียวกันตรงนี้มันปีนเยอะเหลือเกินนะมันตีปีนรั้วตีกันบ่อยเหลือเกินนะตรงนี้ยังไงวาววิ่งมาแล้ววิ่งมาเพื่อสับตัวปืนแต่มันยังสับไม่โดนอยู่ดีแล้วตรงนี้ฮะนิกกี้ตัวปืนของเดียกอนแฟร์คนแรกก็โดนเก็บไปเรียบร้อยอะ โอ้ ยังไง
ยังไงอยู่ครับคุณผู้ชม
ไม่ได้เล่นไอโก้
ไม่ฮะเพราะว่ายังคง ไล่ๆกันต่อเนื่องฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนนั่นแฟร์ครับค่อนข้างที่จะหนาแน่นเหมือนกันเนี่ยบริเวณตรงนี้เป็นซ้ายที่เป็นทางออนเอ็กมาได้แล้วฮะยังไงแต่ซ้ายมันขึ้นมาเก็บกันอยู่ตรงไหนไม่สนใจแต่ว่าไคโดเนี่ยเอาก่อนแล้วธงยังไงปืนนี้
โดนปืนจับกับมาเช
cover มาทันไหม
ก็คือ
damage หกสิบหกยังไง
โอ้ย
ปืนแม่งเลิกจะยิงแบบ
เฮ้ยนิดเดียวและ น่าจะได้มาเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้เอแซฉีกมาเป็นสิบห้าต่อห้านั่นเองครับโอ้โ
ยิงฝั่งนู้นอะ
โอ้โหมือปืนของเอ
ห
คือแบบมัดแม่นมากอะนะเว้ยคือมันไม่ได้ยิงง่ายนะบางทีอะ
ทำได้ดีจัดเลยเมื่อกี้ต้องบอกว่ามือมาเชของทางเดียก็ต้องแฟร์พยายามจะเข้ามาตัดแล้วแต่มันตัดไม่ได้แล้วตรงนี้ครับมาไม้ฟาดทีสองหัวเลยครับสำหรับไซฮะ
คือเพื่อนอะยืนนิ่งอะยิงง่ายกว่า แต่ไปเลือกที่ยิงฝั่งนู้นที่แบบตัวขยับแบบตลอดเวลา
โอ้โห ตัดภาพมาฮอตเอ็กโดนยิงตัดอย่างนี้ก็โดนสับสิครับสับสับสองเรียบร้อยเลยฮะชูยะเก็บไปได้อะ
เออ
โอ้โห
โอ้ทำได้จริงๆนะตอนนี้เอแซน่าจะ position คุมเกมมากกว่าเฮ้ยแต่ว่าสับไม่เข้าแต่ถ้ามีปืนยิงให้มีโอกาสได้อยู่แต่โอ
เออเฮ้อ
โอ้โห
เรียบร้อย
ยังไง
โอ้โห
ก้มก็ก้มไม่ไหวครับคุณผู้ชมปากฉลามจ่อหน้าครับเป็นวาวแอนิเมชั่นเก็บล็อกซี่ไปได้ครับแต้มตอนนี้ห่างกันสิบแต้มด้วยกันฮะจะทำอย่างไรครับเรียกก๊อตในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเหลือเพียงแค่สามนาทีกับยี่สิบห้าวินาทีเท่านั้นแบบนี้โอ้
แต้มขาด
โอ้โหแล้วมาแค่มาแค่สับเดียวเท่านั้นครับมอสตรงนี้แล้วเก็บไปได้แล้วตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเดียกอนแฟนเนี่ยต้องเก็บถึงสามธงนะครับเป็นธง เอ หนึ่ง และธง บี สอง ในขณะตรงนี้และเดียกอนโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะตรงนี้ครับมาโก้พยายามจะฟาดแต่มันฟาดไม่ได้แล้วชูยะวิ่งมาชูยะวิ่งมาแล้วไคโดตรงนี้เก็บต่อเลยด้วยมีใครมาตัดไหมฮะตรงนี้มันเยอะเหลือเกินมันเยอะเหลือเกิน
ร้อยไอโก้เอ๊ะตัดภาพไหมที่โก้โดนมาเช ตีตลอด
ASAP มันเยอะเหลือเกินแล้วฮอตเอ็กวิ่งมาวิ่งวนๆวิ่งวนๆวิ่งวนๆแล้วหามุมแล้วแล้วปาดขึ้นไปเลยโอ้โหตรงนี้ไคโดไม่ได้เก็บฮะ โอ้
โอ้ย และไม่ได้เก็บไปหรอกคุณผู้ชมครับ
ปืนโดนจับว่ะเฮียเก็บไม่ได้ปืนโดนจับ
ยังพอมีเวลาแต่ไม่น่าจะทันแล้วต้องเก็บถึง โอ้สามธงสี่ธงด้วยกันครับคุณผู้ชม
จับปืนปืนโดนยิง
โอ้โห
เพราะตอนนี้เนี่ยเวลาเหลือเพียงแค่สองนาทีสี่สิบวินาทีเท่านั้นครับและเอแซเนี่ยโอ้โหเก็บคิวฟีดฮะตา
ยิงไม่โดน เอาเฮียเข้าไปโดนเอาเอา
ไล่คิวอย่างต่อเนื่องแล้วสับแบบไม่เกรงใจใครเลยขนาดปืนจ่ออยู่ข้างหน้าแบบนี้ครับแล้วไซไม้ควงเข้ามาพยายามไล่คิวอย่างต่อเนื่องมาแล้วคุณผู้ชมแต่
โอ้โห
เรียบร้อยโดนยิง
ชูยาก็บอกว่าตีก็ตีไปจะเก็บธงก่อนขอฉีกก่อนตอนนี้มีมาเชเต้เข้ามาสับและไม้เข้ามาขัดให้สนับเข้ามาต่อยต่อยังไงรอดไหมชูยามือปืนกดมาเอาแล้วไซ
เอา โอ้
กระสุน
นี่
ย
หมด
ก็เสิร์ฟให้ก่อนเดี๋ยวไซบอกว่าไม้แรกพลาดไม่เป็นไรไม้สองจัดให้แล้วคุณผู้
ปืนกระสุนหมดปืนเดียวก็กระสุนหมด
โอ้โห
ชมโอ้โห
หมายบ้าจะจัดแล้วครับตรงนี้ไซส์แล้วลากหัวมาแล้วฟาดต่อเลยกันว่าตอนนี้เนี่ยไซส์เก็บไปคิดสิบคิวแล้วฮะแล้วตรงนี้วาวพยายามจะเก็บธงอยู่น่าจะไม่มีใครมาตัดแล้วแหละครับเดี๋ยวก็ไปแล้วถ้าตัดตรงนี้ไม่ได้เนี่ยน่าจะปิดฝาโลงเลยหรือเปล่าครับสำหรับแมตช์นี้แล้วไซส์ไปเก็บทีมยูมาต่อเลยฮะโอ้โห
ปาบ ชัวร์มาก ร้อยจบแล้วแต้มมันขาดแล้ว
วันนี้
ยังไงตอนนี้มันสิบพลาดแสดงความเอาใจเนี่ยพลาดอยู่ซึ่ง
เท่ากันอีกนะฮะตรงนี้ต้อง
ยังแต่ก็ยังพอมีหวังอยู่เอาใจชัวแล้วก็ยังมีการเก็บธงกันอยู่ต่อเนื่องคุณผู้ชมครับตอนนี้ฮะนิกกี้พยายามที่เก็บมาแล้วมือปืนยิงกัดให้อีกเอ็กวิ่งมา
Channel.